สวัสดีครับมาเกมมาปล่อยเต่าครับ
มาอะไรนะลูกพูดดังๆครับ
มาปล่อยเต่าครับ
ไหนยกขึ้นสูงๆสิเต่าอ่ะอ๋อเต่ากี่ตัวครับ
คิดว่าเอามันไปปล่อยอยู่ในน้ำ
อ๋อเต่ามีกี่ตัวครับ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวครับป่าเดินไปเลยลูกป่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยววิ่งนะเดินช้าๆช้าๆครับ
แม่ไปโยนเลยเนาะ โยนไหม ไม่ต้องโยนเนาะ
ไป อะไรนะครับ
วางไว้ไหม
ครับ
หนูจะลงไป
ไม่วิ่งไม่วิ่งเดินมาทางนี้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  ทางนี้เดินมาทางนี้ก่อน
ขึ้นมาสิ น้ำเต็มเลยเราไปตรงนี้ได้ไหม มันไปหาให้ให้มันไป ปล่อยให้มันไปหาพ่อแม่มันไหม
อะไรนะครับ
มันลึกมันอ่ะ
อะไรนะครับ
ต้องเอาไปปล่อยก่อน
ครับ
หนูจะไปน้องไปตรงนั้นก็ได้มันมีสะพานอยู่
โอเคโอเค
ตรงนั้นก็มีสะพานใหญ่ตรงนั้นก็มี
ครับ
ไปดูไปกันไหม
ยังไม่วิ่งไม่วิ่งเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวลูกขโมยขโมยจะเอารถไปนะ ไปดิ